สวัสดีค่ะทีมงานเกมเก้าหยินนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับแพ็กเกจ สเปเชียลนะคะ พิณฉบับเก่า สามสิบ วันในราคา สองพัน บาท ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าอันนี้จะเป็นแพ็กเกจนะคะ ไม่ใช่การสะสมยอดนะ คือจ่าย สองพัน แล้วจบเลยไม่ต้องมีขั้นบันไดใดๆทั้งสิ้น ระยะเวลาแพ็กเกจก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ เริ่มเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ สามารถเข้าร่วมได้ทุกเซิร์ฟเวอร์เลย สองพัน เราจะได้อะไรบ้างนะ สองพัน จ่ายจบก็คือได้โก สี่ร้อย นะ เอาจริงๆของแค่โกมันก็ สองพัน แล้วป่ะ เพราะว่าเราตก rate คือ ห้า บาทป่ะ ต่อ หนึ่งโก ห้าสี่ยี่สิบนะ สองพัน สัมภาระคัมภีร์กำลังภายในนะคะ สามห่อนะคะ กล่องไหมเคารพสูงสุดหนึ่งกล่อง ของขวัญแท่นล้างเพลิง สิบ ชิ้น ของขวัญเศษจารึกนะคะ แล้วก็เสียงสวรรค์พิณม้วน สามสิบ วันนะคะ เป็นวิชาพิณ บัวหิมะเทียนซานยาเปลี่ยนภาษาและยาจืดเชิญพิเศษนะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่า อันนี้ไม่ใช่โปรสะสมยอด แต่ว่าเป็นแพ็กเกจ special แพ็กเกจพิเศษที่เราจัดทำขึ้นมานะ สองพัน บาทได้ของไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอขั้นบันไดสำหรับใครที่สนใจนะ ทีมงานก็มีรายละเอียดให้ที่หน้าเว็บไซต์นะ หรือว่าอยากจะสอบถามเข้ามาทาง inbox ก็ได้นะคะ มีแจ้งไว้หมดเลยนะคะ ว่าไอเทมชิ้นไหนหลอมรวม ไอเทมชิ้นไหนเปิดแล้วได้อะไรนะ ครบครบ สำคัญคือ skill พิณนี่แหละ skill sniper นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย